จะเรียกว่าเขาเพลี่ยงพล้ำคงไม่ใช่นะครับต้องยอมรับกันตรงไปตรงมาว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ผมเชื่อว่าคนของพรรคก้าวไกลหรือตัวผมเองที่ไปลงหาเสียงในฐานะผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยแม้กระทั่งกองเชียร์พรรคก้าวไกลก็คงไม่คาดคิดว่าตัวเองจะได้อันดับที่1การตั้งรัฐบาลในระบบรัฐธรรมนูญ 60 การตั้งรัฐบาลในสภาพองค์ประกอบที่คุณได้เพียง 151 เสียงเนี่ยคุณต้องคาดเดาได้ล่วงหน้าอยู่แล้วแหละว่ามันยากมากที่จะตั้งรัฐบาลสำเร็จผมก็เฝ้าจับตาด้วยความหวังนะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการแถลงนโยบายรัฐบาลผมหวังจริงๆอยากเห็นพรรคก้าวไกลทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านให้เต็มที่สักที คือการยุบพรรคเนี่ยพูดกันตรงไปตรงมานะครับปากกาไม่ได้อยู่ที่พวกเราปากกาอยู่ที่พวกเขานะครับอำนาจในการตัดสินใจว่ายุบหรือไม่ยุบเนี่ยหลายคนก็บอกว่ามันเป็นข้อกฎหมายต้องสู้กันในทางกฎหมายแต่ผมคิดว่าตั้งแต่ 2548 จนถึงปีนี้เนี่ยนะครับไอ้สิ่งที่เราเรียกกันว่าตุลาการภิวัตน์ก็ดีนิติสงครามก็ดีเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเราก็มองกันออกว่าการยุบพรรคเนี่ยมันถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการทำลายศัตรูในทางการเมืองทางพรรคก้าวไกลเขาเองก็คงต้องประเมินเผื่อสถานการณ์เอาไว้ตลอดเวลาก็คงมีบทเรียนตอนอนาคตใหม่แล้วนะครับ แต่ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับคือตั้งแต่ตอนอนาคตใหม่โดนยุบผมก็มีความเห็นว่าวิธีการที่จะทำให้อาวุธที่ชื่อว่ายุบพรรคการเมืองมันด้านไปเนี่ยนะครับก็คือต้องทำให้เป้าหมายของการยุบพรรคที่พวกเขาต้องการเนี่ยไม่ได้อย่างที่เขาต้องการนะครับเช่นเขาต้องการอะไรเขาต้องการให้พรรคนี้เล็กลงเขาต้องการให้กรรมการตัวจี๊ดๆทั้งหลายถูกตัดสิทธิ์ออกไปจากสนามการเมืองไม่ให้มีบทบาทในทางการเมืองเลยเขาต้องการให้พรรคได้คะแนนเสียงน้อยลงนะครับทำให้อ่อนล้านะครับแต่ตอนยุบพรรคอนาคตใหม่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าตรงกันข้ามพรรคก้าวไกลกลับได้รับคะแนนนิยมเพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันพวกผมเองก็ไม่ได้ห่างหายไปจากในแวดวงในทางการเมืองก็ยังมีบทบาทในการชี้นำในทางความคิดและก็ทำงานการเมืองท้องถิ่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันทำให้ฝ่ายที่ต้องการยุบพรรคจำเป็นจะต้องชั่งน้ำหนักนะครับว่ายุบแล้วได้อะไรยุบแล้วเสียอะไร พรรคก้าวไกลจะต่อสู้กับการยุบพรรคได้ผมคิดว่าจะต้องสร้างคะแนนนิยมจากพี่น้องประชาชนให้มากยิ่งขึ้นเพราะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจากการรวมตัวกันของบรรดากลุ่มก้อนทางการเมืองต่างๆเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้มีพันธมิตรในทางการเมืองในเวลานี้เพื่อนที่เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กที่ดีที่สุดของพรรคก้าวไกลวันนี้ก็คือประชาชนที่ให้การสนับสนุนดังนั้นจุดนี้จึงสำคัญมากที่จะเอามาเป็นพลังสำคัญนะครับในการสู้กับกลเกมเรื่องการยุบพรรคการเมือง จะเรียกว่าเขาเพลี่ยงพล้ำคงไม่ใช่นะครับต้องยอมรับกันตรงไปตรงมาว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ผมเชื่อว่าคนของพรรคก้าวไกลหรือตัวผมเองที่ไปลงหาเสียงในฐานะผู้ช่วยหาเสียงเนี่ย แม้กระทั่งกองเชียร์พรรคก้าวไกลก็คงไม่คาดคิดว่าตัวเองจะได้อันดับที่1 ทีนี้พอมันได้อันดับหนึ่งเนี่ยคณะนำของพรรคก้าวไกลเขาก็ต้องรับผิดชอบกับอานัตของประชาชนที่มอบให้มา นั่นก็คือเขาต้องพยายามจัดตั้งรัฐบาลนะครับถ้าเขาไม่ทำเลยประชาชนก็คงก่นด่าแน่นอนอะไรว่าเลือกไปให้ได้อันดับหนึ่งทำไมคุณไม่ตั้งรัฐบาลตรงนี้แหละมันทำให้พรรคก้าวไกลต้องมาชั่งน้ำหนักการตั้งรัฐบาลในระบบรัฐธรรมนูญ 60 การตั้งรัฐบาลในสภาพองค์ประกอบที่คุณได้เพียง151 เสียงเนี่ยคุณต้องคาดเดาได้ล่วงหน้าอยู่แล้วแหละว่ามันยากมากที่จะตั้งรัฐบาลสำเร็จมันยากนี่ไม่ใช่แค่คณิตศาสตร์ตัวเลขรวมให้ติดนะครับมันยากนี่ไม่ใช่แค่ไปคุยกับสวนะครับแต่มันยากก็เพราะว่าองค์คาพยพความสัมพันธ์ทางอำนาจของชนชั้นนำดั้งเดิมของชนชั้นนำทางการเมืองของชนชั้นนำทางเศรษฐกิจพวกนี้ทั้งหมดเขาไม่อยากให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลคือผมไม่เรียกว่าความเพลี่ยงพล้ำนะผมคิดว่า มันเป็นความต้องตัดสินใจให้แน่ว่าจะเอาอย่างไร ถ้าคุณต้องการเป็นจริงๆต้องเป็นครั้งนี้ให้ได้สถานเดียว โอ้โหคุณต้องลดเงื่อนไขลงเยอะมาก ถ้าคุณตรึงเงื่อนไขแบบนี้มันไม่มีทางได้เป็น แต่ถ้าเกิดคุณไม่ลดคุณก็ต้องทำใจล่วงหน้าไปเลยว่าโอกาสที่จะได้เป็นมันน้อยมาก นะครับมันอาจจะแสดงความพยายามกันไปแต่ในท้ายสุดก็ต้องทำใจไว้ล่วงหน้าว่ามันไกลเหลือเกิน ผมเนี่ยในฐานะคนนอกเนี่ยผมอยากเห็นความชัดเจนคือคุณคิดให้ขาดตั้งแต่แรกว่าเอาไงเอาให้มันชัดผมว่าสังคมการเมืองดุลอำนาจตอนนี้มันประเมินออกอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรแต่อย่าทำให้มันกลายเป็นภาพออกมาว่าถึงเวลาต้องเป็นฝ่ายค้านแล้วไม่เป็นสักที ยังมีความเกรงอกเกรงใจ เนี่ยผมก็เฝ้าจับตาด้วยความหวังนะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการแถลงนโยบายรัฐบาลผมหวังจริงๆอยากเห็นพรรคก้าวไกลทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านให้เต็มที่สักทีณวันนี้มันยังไม่ค้านสักทีอ่ะ ผมคิดว่าเหตุการณ์ในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คงเป็นคำตอบในตัวมันเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นเหยื่อของการรัฐประหารปี 49 ของการรัฐประหารปี 57 นะครับสิ่งที่คุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์โดนกระทำมาคือความอยุติธรรมเป็นอย่างยิ่งนะครับใช้กฎหมายนะครับเป็นเครื่องมือในการจัดการศัตรูในทางการเมืองสิ่งที่ผมเสนอไปตั้งแต่สมัยเป็นอาจารย์ก็คือยังเชื่อว่ามันต้องลบล้างคำพิพากษาที่พัวพันกับกรรมการที่แต่งตั้งโดยรัฐประหารนะฮะ ให้เริ่มต้นคดีกันใหม่ไม่ต้องมาติดคุกนะครับเพื่อความแฟร์นะครับหวังต่อไปว่าอย่างน้อยๆกลุ่มชนชั้นนำทางการเมืองเศรษฐกิจและชนชั้นนำดั้งเดิมรวมกันได้ถ้าคุณไปต่อได้จริงๆเนี่ยผมเชียร์ให้คุณสร้างฉันทามติก็คือปล่อยก้าวไกลเขาเป็นอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องไปยุบเขาแล้วพวกคุณก็รวมอำนาจไปและเดี๋ยวไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆปฏิรูปทีละนิดทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะเจอจุดสมดุลแต่ถ้าคุณไปจัดการเขาหมดเลยนะมันก็เป็นธรรมดาที่ทางนี้ต้องขึ้นอีกนะมันก็จะไม่มีวันมาบรรจบในขณะเดียวกันวิธีการสร้างฉันทามติในสังคมจริงๆนะนิรโทษกรรม บรรดาบุคคลที่ถูกดำเนินคดีการเมืองทั้งหมดตั้งแต่ 48 เนี่ยจนมาถึงรอบเนี่ย65 66 เนี่ยแต่ถ้าคิดกลับตรงกันข้ามคือคุณสามารถตั้งรัฐบาลกันได้เสร็จมีการกลับมาบ้านได้บางคนแล้วก็เป็นรัฐบาลบริหารประเทศไป แล้วเดี๋ยวอยู่ดีๆวันหนึ่งก็ไอ้ก้าวไกลโดนยุบโดนตัดสิทธิ์อีกเดี๋ยวอยู่ดีๆไอ้คนนั้นคนนี้ก็โดนคดีติดคุกกันไปเรื่อยๆอีกมันเป็นอย่างนี้มันไม่มีวันจบ แต่ถ้าคิดอ่านในระยะยาวนะในเมื่อคุณกุมอำนาจรัฐกันไปหมดแบบนี้แล้วเนี่ยผมเสนอว่าต้องลองคิดต่อไปด้วย ก็คือให้ระบบการเมืองมันเดินต่อไปตามปกติก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านไม่มีทางเป็นฝ่ายค้านที่กวักมือเรียกทหารออกมายึดอำนาจแน่นอน